สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ จากหายหน้าหายตากันไป 1 วันเลย ป่วยนะครับ ก็เลยไม่ได้มีคลิปนะครับคอนเทนต์วันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าฝ่ายบุคคลของหลายๆ บริษัทเนี่ย กำลังสรรหา sales trainer นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ ถูกการคัดเลือกเยอะเหมือนกันนะครับ มีหลายบริษัทติดต่อเข้ามาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเลยอยากจะให้เขาเรียกปัจจัยสำคัญนะในการเลือกเทรนเนอร์หรือว่าถ้าเราเป็นนักขายแล้วเราอยากจะไปเรียนกับวิทยากรนะครับ ผู้มาด้วยความสามารถเนี่ยจะมีปัจจัยอะไรนะถึงจะเลือกแล้วก็คุ้มกับเงินที่จ่ายไปที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเรียนคอร์สสัมมนาเนี่ยมันเป็นสิ่งดีอยู่แล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนกับตัวเองนะครับ เพื่อให้เรามีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น สามารถลดเวลานะครับ ในการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ย เผลอๆเนี่ยเป็นปีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจอกับตัวจริงนะครับ หรือว่าท่านผู้จัดการผู้บริหารเนี่ยหรือเจ้าของบริษัทที่อาจจะไม่มีเวลานะครับ หรือว่าภารกิจเนี่ยเยอะมากเลย ไม่ได้มีเวลาหรือว่าไม่รู้วิธีที่จะสอนพนักงานขายเนี่ยก็จะใช้ solution ในการหา sales trainer นะครับ จากด้านนอกหรือว่าจะส่งมาเรียนก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องการสอนคนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ เนื่องจากยุคนี้เนี่ย sales trainer ก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวปลอมตัวมานานอะไรอย่างเงี้ย คือมันเยอะจริงๆ ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นการโฆษณาเห็นเรื่องของ เรื่องงานสอนนะครับหลายๆอย่าง ส่วนตัวก็เคยไปเรียนมานะครับ เลยมีปัจจัยนะว่าจะเลือกยังไงถึงจะ match กับความสามารถเราที่สุดนะครับ อย่างแรกครับคือตัววิทยากรเองนะครับ ตัววิทยากรเนี่ยถ้าเกิดเขาเปิดเผยข้อมูลนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องดูว่าวงการเราเป็นวงการอะไรก่อน อย่างเช่นวงการ B2B Enterprise ที่เป็นแนวแนวแบบ Engineering หรือว่า IT หรือว่ากลุ่มการก่อสร้างเนี่ยที่มันต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ อันนี้ควรจะดูตัววิทยากรเลยง่ายๆเลยก็จบอะไรมานะครับ จบอะไรมาจบสาขาอะไรเป็นพิเศษนะครับ หรือว่ามีวุฒิในเรื่องของการจัดการคนไหมนะครับ management นะครับ อันนี้ในส่วนของคอร์สเนี่ยถ้าเกิดว่ามีในส่วนของการทำ บริหารทีมขายเนี่ยจำเป็นมากนะครับที่ผู้สอนเนี่ยควรจะต้องมีวุฒิหรือว่า Certificate นะครับเกี่ยวกับการจัดการนะครับ ซึ่งก็คือวุฒิ MBA นะ หรือในส่วนของประสบการณ์ทำงาน อันนี้ต้องเช็คอีก นอกจากจบไหนมาเนี่ยตัวเทรนเนอร์เนี่ยเคยผ่านงานองค์กรอะไรมาบ้าง ยิ่งถ้าคุณเป็น B2B ระดับสูงอย่างเงี้ยคุณยิ่งต้องการเทรนเนอร์ที่เคยจับโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชการหรือเอกชนนะ อย่างผมเองเนี่ยราชการเนี่ยก็คือพอเป็นบ้างนะครับ แต่เอกชนนี่ก็คือแบบคิดว่าผ่านอะไรมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคาร กลุ่มบริษัทขนาดใหญ่นะครับ อย่างที่3นะครับคือตัวเทรนเนอร์เนี่ยต้องมีประสบการณ์ในการปิดการขายเองนะครับ โดยเฉพาะงานโปรเจกต์ใหญ่นะครับ โปรเจกต์ที่เป็น ในรูปแบบการดีลตั้งแต่ระดับจัดซื้อผู้จัดการไปจนถึงผู้บริหารแล้วก็เจ้าของกิจการนะครับควรจะต้องมีประสบการณ์แล้วก็มีตัวเลขจริงอย่างเงี้ยคือ sales trainer จะมาสอนเราได้ก็ต้องเคยผ่านโปรเจกต์หรือว่าผ่านสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดนะครับอันนี้ถือว่าชัดเจนมากนะครับแล้วก็ประสบการณ์ทำงานกับการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นตัวการันตีได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตัวคนสอนเนี่ยต้องมีความ authentic นะครับก็คือต้องเป็นของจริงนะครับ ถัดมาครับก็คือเรื่องของการเผยแพร่เนื้อหานะครับหรือว่าตัวของผู้สอนเนี่ยถ้าเขาเป็นแบบมืออาชีพนะครับเขาควรจะมีแบบเพจหรือว่ามีช่อง YouTube TikTok IG Facebook ต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยได้ไปศึกษาความรู้จากเทรนเนอร์คนนั้นฟรี ก็ดูเรื่องของแนวทางเนี่ยเหมือนกับอ่านการ์ตูนแล้วก็คือดูลายเซ็นดูเส้นว่าแบบมันถูกจริตไหมเนื้อหาที่เขาเขียนหรือว่าที่เขาพูดอยู่ทุกวันเนี่ยมันตรงกับการทำงานของเราหรือเปล่านะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเทรนเนอร์ที่เปิดเผยตัวตนจริงแล้วก็มีประสบการณ์อย่างยาวนานเนี่ยคอนเทนต์ก็น่าจะมีเยอะ เรื่องของความพิสดารของคอนเทนต์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักแต่เรื่องสำคัญจริงๆก็คือเนื้อหาที่สอนนะครับหรือว่าประสบการณ์ที่เขาเล่าการจับโปรเจกต์ใหญ่ๆการขจัดข้อโต้แย้งเทคนิคการขายวิธีการขายต่างๆเนี่ยคือเขาสามารถถ่ายทอดได้ ราวกับว่าลงมือทำจริงนะครับทีเนี้ยในการเอามาสอนเนี่ยก็ต้องดูว่าแบบ ตัวเนื้อหาในการเล่าให้ฟังเนี่ย เข้าใจง่ายหรือเปล่าเนี่ยหลักการการสอนมันง่ายๆก็คือทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายมันเหมือนโปรกอล์ฟอะบางทีเราไม่รู้เนาะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆไม่กี่อย่างเนี่ยแต่ว่าโปรกอล์ฟเขาเห็นแล้วเขาก็ปรับเรานิดๆหน่อยๆใช้คำพูดที่ถ่ายทอดแล้วเข้าใจง่ายถูกไหมมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นกอล์ฟได้อันนี้เทรนเนอร์ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการ present อย่างเงี้ย present ยังไงให้มันแบบโดนใจลูกค้าหรือว่าไอ้เรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็ต้องเป็นการ แบบวิธีทำที่สามารถปรับแล้วเข้าใจทำได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเนื้อหาที่เป็นตัวตนของเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube หรือว่า Facebook อะไรอย่างเนี้ยคือต้องสามารถดูได้แล้วเราสามารถไล่อ่านได้ว่าเขาทำไอ้ส่วนนี้มานานหรือยังนะครับหรือว่าเขามีความสม่ำเสมอในการทำจริงๆอันนี้มันก็จะตอบได้ว่าตัวผู้สอนหรือเทรนเนอร์เนี่ยคือน่าสนใจแล้วก็ match กับเรามากขึ้นนะครับต่อมานะครับก็คือการยืนยันหรือว่าผลงานการสอนที่ผ่านมานะครับก็อันเนี้ยเช็คไม่ยากก็คือถ้าเราติดต่อกับเทรนเนอร์เนี่ยเทรนเนอร์สามารถบอกได้ว่ามีประสบการณ์อันนี้สำหรับคนไม่มีประสบการณ์ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆสั่งสมนะครับโดยการแบบอย่างเช่นเทรนเนอร์มือใหม่เนี่ยอันนี้ก็แนะนำว่าเราก็บอกไปตรงๆว่าเราก็เพิ่งเข้าสู่วงการนี้แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเป็นระดับ top sales หรือว่าเป็นผู้จัดการหรือว่ามีประสบการณ์ทำงานกับดีลยักษ์ใหญ่มาก่อน อันนี้แหละครับ คือตัวนี้มันก็จะเป็นแต้มบุญนะ ดังนั้นใครที่ทำเรื่องของ training มาอย่างยาวนานเนี่ย ก็จะมีผลงานเก็บไว้เป็น port นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าวิดีโอการสอนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็สามารถเช็คร่วมกับตัวคอนเทนต์นะครับที่เขาปล่อยออกมาได้นะครับว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับ อย่างต่อมาครับคือการดู outline นะครับ outline เนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ คือ Sales Training เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบ basic พื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของส่วนของ soft skill ซะเป็นส่วนใหญ่ เช่นทักษะในการ present นำเสนออย่างเงี้ยหรือว่าทักษะในการตอบข้อโต้แย้งต่างๆนะครับ การเข้าใจลูกค้าการฟังพวกนี้ อันนี้คือ basic ที่จริงๆ ไม่ใช่แค่อาชีพเซลล์ครับ จริงๆก็ทุกอาชีพที่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนี้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าในเชิงแบบ specialist ขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างการ present ในเชิงของ B2B หรือ consultative selling นะครับ แบบสไตล์ที่ปรึกษาเนี่ย ต้องบอกว่าตัว sales trainer เนี่ยจำเป็นจะต้องมีวิธีการสอนนะครับที่สามารถทำให้ มันเป็นเรื่องของผลลัพธ์ละ มันไม่ใช่เรื่องแค่skill ปากนึกออกไหมคือขาย B2B อ่ะมันไม่ใช่ว่าตัวเซลล์อ่ะทำให้ปิดงานได้นะครับ แต่มันมาจากเรื่องของทีมงานเรื่องของการทดสอบเรื่องของผลลัพธ์หลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะการทดสอบหรือว่าการ ดูผลลัพธ์หลังการ test อะไรแบบนี้มันคือส่วนที่ยืนยันมากกว่าตัวเซลล์นะครับในหลาย ๆ การขายใช่ไหมอย่างเช่น Engineering เนี่ยคุณก็ต้องทำได้นะครับ หรือ IT ที่ต้องมีผลลัพธ์ที่ออกมา หรือมีทีมงานที่คอยช่วยพวก Project Manager หรือ Pre-Sale อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัว Sales Trainer จำเป็นมากที่ต้องผ่านประสบการณ์ในส่วนนี้มาก่อนนะครับ หรือว่าการคำนวณเรื่องของ Return of Investment อย่างเงี้ย เรื่องของการคืนทุน เรื่องของการประสานงานต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง Connection โดยเฉพาะโครงการใหญ่อย่างเงี้ย การอยู่ร่วมหรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์กับลูกค้าระดับ C level อย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเกิดว่าตัวเซลล์เป็นแบบเซลล์มือใหม่ประสบการณ์ยังไม่มากทำยังไงถึงจะยกระดับกิจกรรมตรงนี้ไปนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือเนื้อหาที่เป็นในส่วนของภาษาเซลล์แบบองค์กรจริงๆ ก็จะเป็นในส่วนของแบบอย่าง Account อย่างเงี้ยหรือว่า Pipeline หรือการ Forecast ต่างๆ การทำ sales report กับ CRM นะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่เสริมเข้าไปอีกว่าตัวเซลล์ที่ต้องทำงานในองค์กรถูกไหมมันจะต้องทำงานเป็น sales process เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกขั้นตอนมันต้องวัดผลได้ เพราะโดยเฉพาะ outline เนี่ยมันจะต้องถูกเทไปที่กระบวนการขายนะครับ มากกว่าตัวทักษะ soft skill หรือพรสวรรค์ของตัวเซลล์นะ คือไม่ได้บอกว่าพรสวรรค์ไม่ดี แต่ว่าเซลล์ควรจะทำงานอย่างเป็นระบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น outline ที่ บวกกับเวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อปเนี่ยแน่นอนว่าจะดีมากถ้าเกิดว่ามีการให้ทำเดี่ยวนะครับ ตัวของตัวเซลล์เนี่ยเนื่องจากสินค้าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ บางคนมาจากวงการยา มาจากวงการแพทย์ มาจากวิศวะ มาจากไอทีมาจาก marketing เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวสินค้าแล้ววิธีการนำเสนอเนี่ยก็ ควรจะเป็นกระบวนการเดียวกันแต่สินค้าแค่ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าพวกนี้ถือว่าเป็นงานโครงการหมดนะครับ ก็ในส่วนของตัว outline นะครับกับตัววันเวลาเนื้อหาเนี่ยก็ควรจะเป็นแบบรูปแบบเต็มวันนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีเวลาอย่างเต็มที่นะครับ ตัวของผู้สอนเนี่ยจะดีมากถ้าเกิดตัวเขาสามารถที่จะ มีความ tailor-made นะครับ tailor-made ก็คือทำเฉพาะเขาไปศึกษาและเขาเข้าใจจริงๆว่าธุรกิจคุณทำอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเทรนเนอร์ก็จำเป็นจะต้องผ่านเรื่องของประสบการณ์การขาย แล้วก็ตัวของความสามารถในการบริหารจัดการเนี่ยได้มากกว่านะครับ มันก็จะทำให้ มองเห็นชัดว่าคนนี้คือของจริงนะครับในการแบบสอนคนอื่นได้นะครับ ก็รูปแบบการอบรมเนี่ยก็ควรจะเป็นแบบเต็มวันนะครับ โดยเฉพาะส่วนพนักงานขายนะ อันนี้คิดว่าเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่เรื่องของตัวเทรนเนอร์ประเมินความสามารถนะครับ ถ้าเกิดว่าความสามารถของเขาสูงเนี่ย ส่วนใหญ่budget ก็จะสูงอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเช็คอย่างที่บอกครับ ถ้าจ่ายแพงก็ต้องเช็คว่าคนนี้เป็นของจริงหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ sales manager นะครับที่ฟังคลิปนี้หรือว่าเซลล์ที่ต้องการหาคอร์ส พัฒนาตัวเองนะครับกับ HR นะครับที่ตอนนี้กำลังตั้ง budget ในการทำ sales training ปีหน้าเพื่อ Business Plan สำหรับปีหน้านะครับ ก็ พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามครับ